คนมามา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าเพิ่งเข้าสิโอ้ไหนอะ
นี่ไงพี่เห็นไหมนะ
โอ้โคตรน่ากลัวครับเปลี่ยนเถอะ
ไม่น่ากลัวไม่กลัว
ไม่ น่ากลัวกว่าผีก็หน้าคาร์ดนี่แหละ พี่ไม่ได้บูบี้ไหม นี่มันน่ากลัวจริงอะ
บูบี้
เฮ้ยมันไม่ไม่กลัวบ้างวะ
เนี่ยแก้ป่องสตอรี่หนึ่งอีปี้ หัวเสียง โอ้โห
โอ้เสียงคาร์ด
เคยเล่นแล้วนี่หว่า
อะไรเนี่ย
เคยเล่นแล้วนี่หว่า
ฮะ
เคยเล่นแล้วผมเคยเล่นแล้ว
อ๋อด่าน
แต่เล่น
ด่านนี้เหรอ
เคยเล่นแล้วแต่ยังเล่นไม่จบ
โอ้โหเคยมันน่ากลัวไหมนี่ มันมันมันแปลว่าอะไรมันมีภาษาไทยไหมนี่
<laughs> Find a key to enter the main house หา
อ๋อนี่ไง
หาคีย์
อ่านจัน <laughs> อ่านและอ่านแล้วเข้าใจวัสดุเฮ้ยวัตวัตถุประสงค์คำใบ้
ซี ซี ทีวี
คุณมีห้าชีวิต รวมถึงชีวิตพิเศษ
แล็ปท็อป
จินไล่ตามฮะจินคืออะไรวะตัวตัวอะไรวะ
ผีจีนเนี่ย
เมื่อคุณอยู่ใกล้พวกเขาหนึ่งทับสามโอกาสพวกเขาจะหายไป
ไม่ได้อ่านเลย
หายไปหลายๆคนจะได้รับตราถ่ายรูป ทั้งหมดเพื่อรับตาม ไม่สามารถสะสมทั้งหมดได้เพียงฟังก์ชันเฮ้ยอะไรไม่รู้ เฮ้ยโทรศัพท์
แฟด
<laughs> ไอฟง
แฟดยังสว่าง
เออทำไมแฟลชมันสว่างสว่างแบบ อันนี้กล้องวงจรปิดอันนี้มันแปลว่าอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เออทำไมไม่หลับ สองพันยี่สิบเอ็ดมีตำนานผีที่ไล่ล่า คนไม่บลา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  บลา
What happened slept they are got that hunt they who are awake อุ้ย
เก็บเคี้ยว
By yourself is เหมือนผีมันจะมาล่า ล่าคนที่นอนดึกกว่า สิบสองอะเที่ยงคืนแล้วพี่ได้คีย์จากไหนอะ
ด้านบนไงเห็นอยู่เรื่องแสงอ่ะเรื่องแสง
ไหนเรื่องแสง
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
อ๋อพี่พี่เอาคีย์มาแล้วลืมไปอยู่ที่พี่อ่ะ
พี่ก็เปิด พี่ก็เปิดเปิด
ด้านหลังมาเลยมาพี่หน่อยดิ
ไม่ใช่กุญแจตรงนี้เหรอ
ใช่พี่หยิบมาแล้ว
ผมก็นี่หว่าเพิ่งเห็น
มันบอกว่าหยิบมันบอกว่ากุญแจด้านหลังอะ
ฟอนต์ ฟอนต์ว่าข้างหน้าไม่ใช่เหรอ
ด้านหลัง เอ้ยเอ้ยด้านหน้าว่ะ
ฟอนต์ โอ้โห ตรงนี้ก็ได้
แล้วมันเสียบตรงไหนอะ
ก็ตรงที่เราไปเจอไง
เสียบได้เหรอ
น่าจะ
มันบอกว่าอะไรวะ
ฮะ
เออเคมาเออโซกาอะไรสักอย่าง อีโซเกไม่ใช่ไม่ใช่
จิมบาทันซัน
เอาไปเสียบไงอะครับ
เจ <coughs>
เจ็บไง
ไม่รู้
เออ
ใช้ยังไงวะเนี่ย
เจ็บไม่ได้เหรอ
เฮ้ยเกม
เฮ้ยบั๊กเหรอ
อ๋อตรงนู้นปะ ตรงนี้ก็มีทางเข้าเข้าไปดูอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว
คืออะไรอ่ะอโนคีเจ็ด
เอาเฮ้ย
อโนคี
นี่ไงคี
อโน
อันโนคี
อะไรคี คีฉันคี มันเปิดยังไงเนี่ย
เอ่อเข้าคีย์หลังนี้นี่ไง บอกว่า เขา ประตูหน้ามาจากด้านขวาที่สุด ของบ้านด้านหน้าฮะ
You have five right Jim Chen
อันนู้นหรือเปล่าครับ
You look them แป๊บนึงนะ Jim Chen ตรงไหนพี่ไปเลย
นี่ไง พี่โอใช่นะครับ
พี่อยู่ไหนวะ แล้วเข้าไปสิ
เอานี่ไงใช่ใช่ใช่ อันนี้เราเป็นอะไรอ่ะครับงงนี่
Set up internet in in network Internet network
โอ้อะไรคุณทำให้ผมตกใจอะไรสักอย่างหนึ่งอ่านไม่ทัน
ให้ติดตั้งระบบอินเทอร์เน็
เฮ้ย คัดเราขโมยเตาแก๊สเราขโมยอะไรออกไปจากบ้านดีกว่า
ตพี่เติ้ลจะขโมยทุกอย่างเลย
เฮ้ยของดีเราไปติดตั้งนี่แล้วเราบอกว่าเออพอดีผมไม่ได้มานะเมื่อคืนอะอะไรแบบนี้อะเออ
Them after you when you look at them or when you are too close to them อ๋อคือถ้าเกิดไอ้จินมันคือผีจินคือชื่อผี ถ้าเกิดเราไปมองมันไม่ก็เราไปอยู่ใกล้ๆมันเกินไปมันจะไล่ล่าเรา
แล้วมีวิธีอื่นไหม
บิลลิช เฮ้ย
แล้วมีวิธีอื่นที่จะแอบมันไหม
ดูก่อน คุณสามารถขับไล่จิน
เออ
ด้วยการรีอะไรวะเนี่ย รีซิตี้ โดยการท่องเหรอ ท่องสัญญาภาพเป็นเดอะ คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ผม เอ้ยไม่ใช่สิ
วัตถุประสงค์คือ
พร้อม
หาจุดที่เหมาะสมทีวี วางแบ บอบอเอ้ย เฮ้ยอะไรวะ บอลอดเหรอ
พร้อมคืออะไรอ่ะมันแปลว่า
บอลแบนที่ตั้งค่าอะไรคืออะไรวะ คาดไปหาทีวีเถอะ ไป
พร้อมปรากฏขึ้นอะไรคือพร้อมอ่ะ
คาดไปอ่านตรงไหนวะ
อ่ะ
อ๋ออ๋อไอตรงไอตัวเฮดเหรอที่ที่คาดบอก
ตัวจี อ๋อ ตัวอันที่สี่อ่ะ
คุณสามารถจับ
ไม่ได้มีคนเสนอ เนี่ย
เมื่อพร้อมเออพร้อมคืออะไรตัวอะไรวะ
เออพร้อมคืออะไรลองเซิร์ช Google เจอพร้อม
ไม่รู้
แล้วคนรูปพร้อม
อ๋อพร้อมคล้ายๆรูปหรือเปล่านี่ไงไอไอรูปวงจรปิดอะไรสักอย่าง ที่มันบอก
รูปวงจรปิดคืออะไร
เอ้ยกล้องวงจรปิดพูดผิด
เอ๊ะ เอ๊ะ
ระบบกล้องวงจรไปคัด
บานี้
คัดพี่ไม่อยากอยู่บ้านนี้นานๆนะ
ไม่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  ไม่รู้
ไป นำเลย
บางอ๋อ ชิปคอนโทรล อ๋อ เอฟ จี ในวิชั่น
ฮะ
ไหนวะไม่เห็นมีเลย พาส
อ๋อไอ้กล้องวงจรปิดหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ no no ในวิชั่นในวิชั่น
ห้องนี้ห้องอะไรวะ โอ้โหห้องน้ำเว้ยสมจริงอยู่นะ
ไม่มีที่ฉีดตูดเลยอะไรวะ
เออเนาะ นี่ไงมีมีมีอ่างน้ำอยู่
แดงแจ๋เลย
อ้าวแล้วห้องนี้อ๋อห้องอาบน้ำ
แดงแจ๋เหมือนกัน ใครซื้อมาเนี่ย
แล้วเราต้องไปที่ไหนอ่ะมันบอกว่าทีวี เสียงอะไรวะ เฮ้ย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 
<laughs>
<laughs> อะไร
อะไรตัวอะไรอะไร
เอ้ยคืออะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ <laughs> ตัวอะไร
อะไร มีอะไรมีอะไร มีอะไร มีอะไร
ผีอะไรวะตัวอะไรวะคาด
อะไร
ที่โคตรเกลียดนะ คืออะไรวะ
เหี้ยอะไร เฮ้ย
อะไร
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 เฮ้ย
อะไร
อุ้ยเข้าซอนเลยเอ้ยเข้ามานี่นี่พี่ต้นบ๊ายบาย เฮ้ยอย่าอย่า เฮ้ยเกมผีเกมนี้กระโดดได้ว่ะโคตรเท่ ออกไงอะ
ออกไงวะ เอ้ยออกไงครับ เออคาดอย่าปิดดี
<laughs> อุ้ยทะลุเลย พี่ผมดอนอ่ะ
บอกว่าไปไหนต่อ
แล้วผีมาผีมา
ไม่เชื่อ
เฮ้ย นอนเล่นเหนียว
ไม่ไหนอะมันไปตรงไหนต่ออ๋อนี่สวิตช์เปิดไฟครับ
โอ้ร้อยใช้ไฟ
อยู่มืดตั้งนานโอ้โห
โอ้เปิดเต็มเลยมันไม่มีอีกไหมเนี่ย
นี่เปิดให้หมดอ่ะ
กลัวผี
มีนะมีนะ
เอ้ยตู้เย็นเปิดอะ อุ้ยมีน้ำ เปิดทำไมเนี่ยน้ำร้อนเสียบ
นี่ไงครับสว่างทั้งบ้านแล้ว
โอ้ยไม่กลัวละ อุ้ยตกใจตัวเองเนี่ยอันนี้ดำๆเปิดได้ไหม
อ่ะแล้วไปตรงไหนต่อ ไม่ได้อะ
ไม่ได้งั้นก็
เอานี่ไงเปิดได้ดิครับ
บ้าน
โอ้
โอ้ it's okay
ทีวีทีวีครับทีวี
อ๋อ ทีวีทำไมอ่ะ
มันบอกว่าตั้งค่าอะไรไม่รู้ของมันนี่ไง
เพชรได้แล็ปท็อป
นี่ไง
เนี่ยแล็ปท็อปบิลลิงจะไป
แล้วแล้วต้องไปไหนต่อฮะ ตัว F ก็คือ ลองทีวี ทำทำไงต่อ
อุ้ย set up ซี ซี ที วี ที่ outdoor garage
นั่นนั่นนอก
set up กล้องวงจรปิดที่ด้านนอกตรงไปลงจอดรถอ่ะ เปิดหน่อยอ๋อ อ๋อ ไปพี่
เฮ้ยครับไอไอจินในไอตัวเด่งเด่งนั่นหรือเปล่าวะครับ
ผีมา
เฮ้ยผีมาผีมาคัด ผีมาพี่ได้ยินเสียงอยู่พี่ได้ยินเสียงเดินอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ เมื่อกี้คัด
แล้วเปิดทำไมเล่า
<laughs> พี่เด้งมาด้านนอก
ไปเร็ว ผีจริงวะเนี่ย
ไม่รู้แต่พี่ได้ยินเสียงอะเป็นเสียงเดินอะ
จูนะพี่จูนะ ผมออกบ้านนะไม่อยู่นะ
ออกสี่ร้อย
ไปนะอยู่บ้านแล้วนะ
ไป
ขอ
ตั้งกล้องตรงไหนอะแล้วแล้วไปตั้งเพื่ออะไร
ขอ ตั้งไปดูผีอะ ถ่ายลง YouTube อะไรเงี้ยเรียกยอดวิว
โอ้ ยอดวิว อ้าว fuck เพื่อทับปองคงไม่ทำให้พี่ผิดหวังนี่ไงเจอแล้วครับ
ทีวี ติดตั้ง
ตั้งแล้ว
แปะเรียบร้อย
บอกว่าระบบกล้องวงจรปิด
แล้วไงต่อ
ถูกเปิดเอาเดี๋ยวอ่านอ่านก่อน ติดตั้งวงจรปิดถูกเปิดแล้วก็ มันมันมันบอกให้เข้าบ้านหรือเปล่าวะครับ เหมือนเหมือนเข้าไปดูอ่ะ เข้าไปดู ซี ซี ทีวี
เอาเข้าไปดูนะ โอ้ยผิดทาง ถ้ามีไฟอย่างเนี้ย แปลกๆไม่มีแก
เออเรามาสะ <laughs> เรามากันสองคนไงทำไมเราไม่มาสามคนวะ
จริงจริงจริง
ตันไปไหนวะ
พี่ผีมาผมกด
ฮะ
เอฟ สี่ โอเคนะ
ฮะ เอฟ ซี คืออะไร
ผีมาผมกด เอฟ สี่ นะโอเค
อ๋อกดกดกดออกอ่ะ
ไอเดท เอฟ สี่ อ่ะ
ฮะคือคืออะไรอ่ะ
พี่กดด้วยดิ
ฮะคือ
<laughs>
ออติเนเอฟซีฮะยังไงนะ
A A L T อ่ะ alternate อ่ะ A L T อ่ะ
แล้วก็เอฟซีอ่ะ
แล้วก็กด เอฟ สี่
โอ้โหขี้ออก ผีมาพี่ว่า
ใส่พี่ต้น
ไหล
อยู่ดีผีมาก็ อ้าวแล้ว
อ้าวคุณหยิบ
เอามาทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้า
ก็มันบอกให้หยิบอ่ะ
ไม่หยิบเหรอ เอาได้ไงต่อ
เอ้ยมันต้องไปวางด้านนอกหรือเปล่าครับ
เฮ้ย
อะไร
นี่อะไร
อะไร
ตกใจเสียงประตู เปิดไฟเออก็สว่างขึ้นมาหน่อย
ไปวางด้านนอกไป
ไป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 ตรงนี้แหละนี่อันนี้ใช่ที่เปิดมันอ่ะ ปึ๊บเออ
เออไปให้สว่างสว่าง น่ากลัวชิบหายในบ้านนี้
เปิดให้ผีไม่กลัว เอ้ยไม่ให้ไม่กลัวผี มาทำไมถาม
แค่มาติดตั้งแล้วมันมาติดตั้งอะไรกลางคืนวะ ฮะ
อืมตอนเช้าก็มีให้ตั้งไม่ตั้ง อ๋อเกมเลย
เฮ้ยพี่ละเกียดไหม
ผีมาเข้าที่ เอฟ สี่ เสียแล้วนี่
แล้วแล้วแล้วติดตั้งตั้งแต่ตอนเช้า
นี่ไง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 อุ้ยตกใจเสียงหายใจตัวเองอะไรวะ
เวลาวิ่งเนาะใช่ไหม
ไงใช่
มันบอกว่าเออ
เห็นเปิดแล้วแล้วก็ Test ซี ซี ที วี view from the home
อ้าว คุณหยิบ
เทสยังไง อ๋อมันเหมือนให้ตั้งค่านี้เสร็จปุ๊บให้มันให้ลองไปทดลองกล้องในบ้าน ทดลองทำไมในบ้านว่า
เออ ไปมาไปมาอยู่
เออออกเกม
แล้วทำไมไม่ติดตั้งตอนตอนกลางวันวะ
อ๋อเหมือนมันเอาแล็ปท็อปไอ้คอมมาเชื่อมกับเน็ตมันก่อนแล้วค่อยมานี่แล้วค่อยไปเซ็ตนี่แล้วค่อยไปดูในในบ้าน
โอ้ยติดตั้งกลาง กลางคืน
ช่างไฟช่างไฟตำนานเขาบริการทุกท่านนะครับ
โคตรมีบริการนะครับ
นี่ไง ปึ๊บ เทสดูเฮ้ย
เฮ้ย
ไปดูได้แล้วดูแล้วไงต่อเฮ้ยพี่ต้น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 ออกเกมออกเกมออกเกม
ออกเกมออกเกมครับพี่น้อง
โอเคจริงด้วย
เออออกจริงดีรออะไรอะ เออ
โคตรน่ากลัวเลย
พี่หล่อจริงนะเล่นกันสองคนอะ ไม่ไม่เล่นกันสามสี่คนว่า
โคตรน่ากลัว ตกใจเลย
ดีดี
ผีแบบไปกระพริบเดียวเกมเลยอะ
เออมือมือได้ยินจริงก็ออกอะ
กลับด้านไปหน่อย
โทรหา พี่ใช้การ์ดจออะไรพี่ใช้การ์ดจอที่ GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ครับ ฮะเกมอะไรนะ เออใช่ใช่ทับทับปองทับปองเฮอร์เลอร์อะไรทุกอย่างนะ เออโคตรหลอดอ่ะ อยากเล่น เดี๋ยวกลับเข้าดิสก่อน เออไม่อยู่อ่ะ
เอาดิ
ไม่มีใครอยู่เลย
ไม่ได้เป็นตั้งใจการ์ดจอเลยนะ
GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์
อ๋อ พี่ก็ใส่ไว้ข้างล่างอยู่ใช่เหรอใต้คลิปอะ
ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ เพิ่งรู้พี่ไหลโอ้โห
<laughs> โคตรหลอนอะ
เล่นเลยเฉย
หลอนอะไม่อยากไม่กล้าเล่นว่ะ
โอ้โหเกมออกเกมจริง
ออกเกมดีนะ เออเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวพี่เอาไปตัดดีกว่า เมื่อผมเล่นเกม <laughs> เมื่อผมเล่นอะไรนะ เออเกมเฮ้ยเกม Roblox แบบปีกับน้อง ปุ๊บแล้วแบบ พอเสียบปั๊บปุ๊บปุ๊บออก จบ แล้วแล้วพี่ออกโคตรไวอ่ะ <laughs> พี่ออกออกก่อนน้องอีก
ไอ้ผมเราดูว่าพี่จะออกจริงไหม
เออพี่ออกดีรอเลยอะ
แล้ว
<laughs> โคตรน่ากลัว วันนั้นก็เล่นกันสามคน
อันนี้คือแบบโอ้โห
เดี๋ยวพี่ตามตับมาหน่อยดิ ปั๊บ
ฮะ อ๋อ
ยินดีต้อนรับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เล่นแมป
<laughs> เดี๋ยวเกม
ออกไอ้ ก็ก็ดูเสียวมันก็รู้อะ
แม่ ไทยโคตรกลัว
ฮะ
แม่ผีไทยอย่างน่ากลัวเลย
แมปผีไทยน่ากลัวกว่าแมปผีฝรั่งอีกหรือว่าผีจีนหรือว่าผีอะไรนะ
อืม
อะไรก็ไม่รู้
แม่ผีไทยน่ากลัวเกิน
จีนก็ไอตัวโดดโดดไงใช่ใช่พี่ดูมาแล้ว
อะ
ใช่ใช่
กระโดด
ชิปกับเดลเป็นสองพี่น้องขายของในของ
อะไรเนี่ย อ๋อที่พี่ลง story อะเหรอ เออนานดีนะโคตรชอบ
ตั้งแต่ผมอยู่ป .หก อันนี้แย่อันนี้แย่
เล่นต่อไหมครับ
เล่นอะไรเล่นอะไรเล่นอะไร
<laughs> ก็เล่น เล่นเหมือนเดิมไง
นี่ ไปเอ๊ะ แต่กัปตันไม่ได้
โอ้ เรามีกันสองคนไง
จริงจริงจริง
ถ้าเรามีกันสามคนได้อยู่
อืม
คาย้อนไปดูอยู่เหรอ ฮะ ครับ ฮัลโหล
<laughs>